หวัดดี หวัดดีไอ้กล่อง
ทำไมนายทำไมนายปากสว่างขนาดนี้นายใส่ฟันทองเหรอ
ใช่ฉันใส่ฟันทองอ่ะ
ว้าวฉันอยากได้อยากได้ฉันอยากได้
แต่นายเป็นแตงโมเลยใส่ไม่ได้
เออ
เข้าใจไหมนี่ฉันซื้ออันนี้มาฝากด้วย ปืนพ่นสี
เอ้าไอ้เอ้าเอ้าโอ้อะโอ้อะอะอะ ปืนน่าสนุกอ่ะ
งั้นเอาไป
วู้ วู้
เล่นไงของแกเนี่ย
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีควัน
เออจะยิงแก
ยิงฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันเป็น ฟักทองงับ
ฟันไหนโคตรแข็ง
เออ อีแกตีฉันไม่ได้อยากโดน หรือว่าอยากจะโดน กระทืบ
ไม่เอาไม่เอา
งั้นไปเล่นกับคนอื่นซะ เฮ้ย ไม่บอกก็ไม่รู้เรื่องเอ๊ะกลับดีกว่า
กลับมาบ้านแล้วครับ ว้าวขบวนอ่อนกลับมาบ้านแล้ว
ขอถีบหน้าหน่อย
ว้าว มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ฉันสะดุดอะไร สงสัยพื้นพื้นพึ่งถูพื้นมาเฮ้ยไอ้กระบวนอ่อนมีอะไรเหรอ เออฉันมีปืนใหม่ด้วยอ่ะถ้าเขาเออสมัครทหารมาเหรอใช่ใช่ โอ้ ทีมผมนี่ชนะตลอดเลยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทีมผมชนะตลอดเลย เออ เออก็รู้นี่ว่านายนายต่อยทีนึงอ่ะคนก็ปิวไปแล้วเออใช่ใช่ใช่แล้วฉันจะไปสมัครทหารทำไม เปลืองแรงเปล่าๆเออแต่แต่นายไม่ต้องเปลืองก็ได้นะเพราะว่านายวิ่งวิ่งวิ่งรอบโลกห้ารอบยังได้อ่ะ เออใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวจะไปปืนใหม่ด้วย โอ้ น่าสนุกน่าฉันขอฉันขอฉันขอเล่นหน่อย
ได้ได้ได้
โอเคฉันจะลองเล่นดูนะ ยับยับ
โอ้ยมันไม่ได้เล่นอย่างนั้นเว้ย
ยิงอีกว้าวมันไม่ได้เล่นอย่างนั้นเว้ยได้ โอ้มันต้องยิงเหรอ
อืมว้าย เอาซะเจ็บตูดเลย
ไหนมันยิงอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่มันยิงอย่างนั้น
โอ้โอเคได้เวลา อ้าวมันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่มันไม่ได้เล่นอย่างนั้น โอ้ เราแกล้งลิ้นชักเลยก่อน
สวัสดีครับฟู
เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนฮะ
ฮะ
นี่นี่ฉันมีปืนใหม่ด้วย
นี่ไงนี่ไงโอ้ฉันก็มีเหมือนกันนะนี่ไง นี่ไง นี่ไง
โอ้
จะหัดกวนคนอื่นนอนบ้างฉันจะนอนเนี่ย